ก่อนที่จะไปดูคลิปกันเนี่ย ยังมีผู้ชมอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ถ้ากดแล้วไปดูคลิปกันเลย
โอเคนะครับแล้วขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะก็เคยสู่เกมใหม่ครับเดี๋ยวเย้ฮูฮูนะครับผมนะก็กลับมาอีกแล้วนะครับผมสักเกมใหม่ครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าจำแล้วในวันนี้เรามากันในกงล้อมหาสนุกกันอีกแล้วอ่าแต่ที่ห่างหายกันไปสักพักเลยนะครับแล้วซึ่งวันนี้เราก็มากับคุณฝ้ายเช่นเคยนะในที่สาม part ที่แล้วเนี่ยเราเล่นกันในโหมดของอนิเมะไปแล้วใช่ไหมครั้งนี้เนี่ยเรามาในโหมดของฮีโร่กันบ้างดีกว่าอ่าก็จะเป็นครั้งนี้ก็จะเป็นฮีโร่จากเรามาเวลนะครับนะแล้วมาลุ้นกันดีกว่านะว่าใครจะได้เป็นตัวอะไรบ้างนะครับแต่ก็แน่นอนนะกติกายังเหมือนเดิมนะครับนั่นก็คือเราจะแข่งกันหมดสี่รอบนะครับถ้าเกิดว่าอ่าถ้าเสมอก็ต่อรอบที่ห้านะจ๊ะอ่ะโอเคครับนะมาพร้อมยังคุณพร้อมยัง
พร้อมละ
อ่าพร้อมแล้วนะครับโอเคถ้าเกิดคุณพร้อมแล้วก็เราไปเริ่มกันดีกว่าผมไปไปเลยโอเคครับนะเอางี้งั้นตาที่แล้วเราแล้วผมใครแพ้วะอ่ะผมแพ้ใช่ไหมเออใครแล้วเล่นโดมะจำได้เลยแม่งโดมะโกงว่ะ
ทำแพ้
<laughs> โดมะมันโกงอ่ะอ่ะงั้นเป็นผมแล้วกันอ่าผมเอาแบบสีอะไรวะเอาสีชมพูแล้วกันนะฟุ้งฟิ้งเลยเปิดสีชมพูก่อนแล้วกันนะครับโอเคมาดูสิว่าสีชมพูเราจะได้อะไรนะฮะสามสองหนึ่งปึ๊บเปิดกล้องปึ๊บอุ้ยโอ้โห
ลูกเด็ก โอ้
โหฟาบาทฮันเดอร์เลยนะอ่าโอเคโหโคตรเท่นะฮะมามามาตาคุณบ้างดีกว่าโอเคมาตาคุณนะ
ติชาร่าเหรอ อ่าสีฟ้าสีฟ้า
อ่าสีฟ้าปรากฏยิงไม่โดนจบเลย
ประจำช่อง
โอเคไหนดูซิสีฟ้าคือปึ๊บโอ้
บอลไม่ชิเอ้ยไอแพทริออต
ทำไมมันคนละระดับกันเลยวะฮะอ่าเอาเถอะเถอะเถอะนะเอาเขาได้อยู่แหละนะครับ โอเคมานะโอ้โหบินมาเลยทีเดียวเชียวนะแต่ผมชอบปืนอะปืนปืนน่ารักดีนะเออแบบง่ายๆอยู่ข้างๆอะเท่ดีนะอ่าโอเคคุณพร้อมยังพร้อมยังเรื่องประเด็นคือผมไม่มีอาวุธไม่มีอะไรเลยเนี่ยเยี่ยงเลยนะ
เออ เอ้ยนี่คือ
อ่าไม่เมื่อกี้คุณทำอะไรอ่ะคุณถอดชุดเหรอ
ถอดชุดไงนี่
เฮ้ยเท่ว่ะโอ้เป็นที่โหมดนะสุดยอดสุดยอดยอดอ่ะโอเคมามามาคุณพร้อมยังพร้อมยังถ้าเกิดว่าตายการแพ้ในรอบนี้คือมีแค่ตายกับตกสังเวียนเท่านั้นนะแล้วก็ไอรอนแมนบอกมันบินได้ไม่สูงถ้าพร้อมแล้วแล้วก็
โอเค
ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มเลยโอเคอู้หูยิงเจ็บมาแต่ว่าประเด็นคือผมแบบไม่รู้จะนี้ยังไงฮะผมจะโจมตียังไงเนี่ยฮะเอ๊ะมามามาดิมาดิเออโอ้โหแบบได้แค่นี้เองเหรอวะฮะ
ทำไมตายง่ายเอาวะเดียว
ได้แค่นี้เองก็อ่าเนี่ยติเอติเออเกาะเกาะเกาะเอ้คุณนี่คุณไม่รู้ซะแล้วชุดไวเบเนียมไงชุดฟาบาทมันโนหนึ่งเว้ยโถ่เว้ยอ่ะให้ตีนี่ใช่ไหมอ่ะคุณยิงไม่เข้ายิงไม่เข้า
แตกเลย เออเออโอ้บินหนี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 
ยิงมา ยิงมานะครับนะก็โอเคมาเรียบร้อยนะจบตอนแรกผมชนะไปนะฮะ มาต่อกันราวที่สองเลยดีกว่าครับโอเคราวที่สองนะมาฮะคุณฟ้าเลือกเลยก่อนคุณแพ้ฮะคุณเลือกเลยอยากได้สีอะไร
ต้องสีแดงดิ
อ่าสีแดงแรงฤทธิ์นะครับโอเคสีแดงคุณคาดหวังตัวอะไรฮะ
เออ ไม่รู้
อ่าไม่คาดหวังนะโอเคไม่คาดหวังไม่ผิดหวังนะเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วแล้วก็สาม
เออ สามสองหนึ่ง
สอง หนึ่ง ปึ๊บอุ้ย อุ้ยกัปตันอเมริกาว่ะอ้าวเว้ยผมวัยรุ่นอเมริกานะนี่โคตรเท่
เฮ้ย เฮ้ย เฟิร์สเอาเฟิร์สอเวนเจอร์ว่ะ
เออเฟอร์เวนเจอร์นะฮะใช่อ่าก็ใช่แหละโอเคมาตามผมมานี่มาตามผมเอาสีแดงอะสีแดงสีเหลืองแล้วกันนะสีเหลืองแล้วแรกเหมือนกันนะโอเคโอ้โหนี่จะเคลียร์ฝั่งนี้หมดเลยวะโอเคมามานะสีเหลืองนะมาดูกันดีกว่านะว่าสีเหลืองจะเป็นตัวอะไรโอ้โหแต่คุณใส่ชุดเท่มาก <laughs> แต่ไปตามไม่ตรงวะตา
ตามไม่ตรงเลย
ตามไม่ตรงอะ อ่ะโอเคพร้อมนะพร้อมโอเคสามสองหนึ่งปึ๊บเฮ้ยโอ้โห
อะไร โอ้โห
เพื่อนบ้านที่แสนดีโอเคนะเอามาเลยเอามาเลยนี่โคตรเท่นะนี่แม่นะเดี๋ยวเราถอดหน้ากากมานี่ถอดหน้ากากด้วยนี่คุณดูคุณดูนี่ อ่าใช้แต่ว่าสุดท้ายสุดท้ายไม่ใช่ว่า Spider man ก็โดนกับตันอเมริกาต่อยแล้วก็สลบแล้ววะ
โอ้แย่ละ
ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ห้าสี่ สามสองหนึ่งเริ่มเลยโอเคอุ้ยโอ้โหมีแกปาโล่เหรอมามาดิอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวใจเย็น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 แม่งเอ้ยไอ้นี่ก็ไม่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 เปลี่ยนโหมดสักทีเออมามาคุณผมจุกนะผมจุกนะจุกนะนี่จุกนะจุกนี่ไงคุณปะ
เฮ้ยโอ้ยมุมเฮ้ย
นี่นี่นี่เตะเตะเตะไปเตะอุ้ยโอ้ยเออ
นี่ไงปาโล่ใส่เลยนี่ไง
โอ้โห เตะเตะมาเตะมาเตะทำไมผมตีไม่เข้าเลยวะคุณซุปเปอร์สตูดิโอมันเกินไปมันเกินไปเกินไปนี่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 เออ
เฮ้
นี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออนี่ทำไมผมผมกดผิดตลอดเออเออว่าโดนไปดีโดนไปอือหือนี่นี่นี่อือโดนไปโดนไปเอาให้หมดเอาหมดเอาหมดไม่ต้องเดินอ่ะไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินบอกว่าไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินมามาดิมาดิมาเออตัวนี้เออเออต่อไปต่อไปต่อไปอือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ย นี่นี่ไงต่อยต่อยกันเดอะเฟิร์สอเวนเจอร์นะไหมอ่ะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาชุดเอ้ยเอาชุดไปใส่ให้
อืม
เรามาต่อกันในราวที่สามเลยดีกว่าอ่าเมื่อกี้ผ่านไปสองราวแล้วนะครับโอ้โหผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนะโอเคมาราวที่สามอ่าเมื่อกี้ผมแพ้อีกแล้วนะฮะมาผมเลือกก่อนดีกว่าผมเลือกก่อนใช่ไหมเอาเป็นสีสีขาวแล้วกันนะเออแบบสงบอะไรอย่างงี้สีขาวสงบสดใสนะโอเคมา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 ดูกันดีกว่านะครับว่าสีขาวเราจะได้อะไรนะจ๊ะโอเคพร้อมแล้วแล้วก็สาม
เย่ ใช่
สอง หนึ่งปึ๊บเฮ้ยโอ้โหแทนมาสเตอร์นะครับนะโอ้โหนี่สูตรไหนนะโอ้แต่ว่าได้นี่มามีเซรุ่ม
แคสมาสเตอร์ว่ะ
super soldier อีกแล้วนะฮะก็แทนมาสเตอร์ก็คือตัวที่เป็นตัวร้ายของแบล็ควิโดว์ใช่ไหมเอออยู่ตัวร้ายทั้งหมด
ใส่ใส่ก๊อปปี้เหรอใส่ก๊อปปี้เหรอ
ใช่แล้วก๊อปปี้อย่างเดียวเลยนะอ่ะตาคุณมากเลยว่าคุณอยากเลือกอะไรเลือกอะไร
โอเค สีเขียวมา
อ่าสีเขียวนะครับนะยิงโดนเออโอเคแล้วโหฝั่งท้ายฝั่งนี้นะเราจะเป็นสีเขียวสีเขียวจะได้เป็นเป็น
ปึ๊บ
ปึ๊บอุ้ย
คอ
โอ้
ว่ะ
ผมนะโอ้สุดยอดนี่นี่คุณคุณเรียกชุดมาก่อนเออมาใหญ่กดอีกอันหนึ่ง
นี่ อ่ะทำไมไม่มาวะอ๋อ
กดอีกอันหนึ่งเออโดนแล้วโอ้ยคุณจะปาใส่หมดไป
เออ
อ่าถ้าพร้อมแล้วนะครับนะโอเคระหว่างทอกับไทม์บัตเตอร์ทำไมมันต่างชั้นใครจะเป็นผู้ชนะพร้อมแล้วสามสองหนึ่งเริ่มเลยเกิดจากนี้มาเออนี่จุกจุกปลาปลาโล่นะอุ้ยโอ้โหอุ้ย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 โอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเอ้ยมามาปลาโล่นะปลาปลาโล่นะอุ้ยทอทอ
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
ก็เจ็บดีว่าทอก็เจ็บเหมือนกันนะทอก็เจ็บเหมือนกันนะทอเจ็บเหมือนกันนะถ้าเจอสู้ซุปเปอร์โซลเจอร์
นี่ไง นี่ไง เทพเจ้าสายฟ้าไง
เออนี่อ่ะ
นี่ไงเทพเจ้าสายฟ้าเทพเจ้าสายฟ้า
นี่อ่ะปลาปลาเอาไปโดนตัวเองเออมามาดิมาดิอุ้ยคุณเจ็บนะคุณเจ็บนะคุณเจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะมาคุณตีผมไม่เข้านะผม super soldier นะเออจะมามามาไฟก็ไหม้นะไฟก็ไหม้เวทีไปเถอะไฟก็ไหม้ไปอะไฟก็ไหม้ไฟก็ไหม้ไป
เออแย่อะไรแย่
ไม่ไปเถอะไม่ไปอืมโอ้โหปลาไม่ได้โลโลแม่งไม่ปลาให้โอ้ยอืม เออเออโอ้ย เอออุ้ยไม่โดนโอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บไปเจ็บไป
นี่ไงนี่ไงโดนไฟเผาแล้วโดนไฟเผา
เจ็บไป เจ็บไป
โดนไฟเผา
เจ็บไปเออเอาดิเออเออเอาดิเอาดิมาจนนี้จนนี้เออจะจบไหมให้มันจบไหมมันจบไหมจะจบไหมวันนี้จะจบไหมวันนี้มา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 ดิมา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 โอ้ยเอาตก
ร่วง
มาต่อกันในราวที่สี่ดีกว่าผมอ่าเมื่อกี้ผ่านไปแล้วสามราวนะก็ถ้าเกิดว่าผมราวนี้ผมแพ้ก็คือจบเลยนะครับจบชีวิตงั้นผมเลือกก่อนใช่ไหมงั้นผมเอาสี
ของเรา ใช่
สีส้มแล้วกันนะให้คิดทำนายกันแล้วตอนนี้นะว่าสีส้มจะเป็นตัวอะไรนะฮะโอเคมามามาเปิดไปเลยมาเดี๋ยวมาดูกันราวโอเคพร้อมแล้วสามสองหนึ่งปึ๊บเอ้ยไอรอนแมนมา
ไอรอนแมนมาร์คแอลอ่ะ
อ้าวแล้วไงอ่าพร้อมยังพร้อมยังเอายิงรอโอเคสีม่วงใช่ไหมสีม่วงเออมันมันจะต้องสุ่มทำไมวะ
อีกแล้ว อีกแล้ว เออ
เหลืออันเดียวนะโอเคมาตาคุณพร้อมปึ๊บ
จึ๊บ
นี
แอนแมนว่ะ
่ แอนแมนฮะอ้าวไอรอนแมนถ้าแอนแมนนะโอ้โหจะสู้ยังไงวะนี่ โอเคพร้อมแล้วนะครับวันนั้นว่าถ้าเกิดพร้อมแล้วแล้วก็ห้าสี่สามสองหนึ่งเริ่มเลยโอเควันนี้ไม่ยิงแล้วกันโอ้โหแล้วผมจะยิงยังไงวะเนี่ยยิงมา จูก่อนจูก่อนมาดินี่ตบนะตบตบนะเว้ยโอ้โหโอ้โห นี่ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเออมามาดิมาดิมาผม
มาดิ
ตบตบอะตบอะผมตบเออมามามาโอ้โหโอ้โหเออเออมาดิคุณทำอะไรผมได้นี่นี่ไว้ไว้เตี้ยแกเตี้ยไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงอ่ะไม่ถึงอือหือตีไม่เข้าด้วยยิงไม่เข้าด้วยยิงไม่เข้าด้วย
มาดิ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  มาดิ
เออเออเออโดนไปโดนไปมาตีมาเหอะตีมาเหอะตีมาเหอะกลัวไหมกลัวกลัวไหมไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวไม่เคยกลัวต้องเล่นของแรงหน่อย
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
โอ้โหระเบิดอือหือแบบพังแบบพังวันนี้แบบพังแบบพัง
เออแบบพังแล้วแบบพัง
แบบพังแบบพังไม่กลัวไม่กลัวแล้วตอนนี้ไม่สนแล้วไม่สนไม่สนแบบพังไอ้ตัวนี้ตีตีไม่โดนอีกตีตีไม่โดนไม่โดนโดน โดน
แวบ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 
โอ้ยมันตัวเล็กว่าเออมามาดิ
จุด แวบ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 
มาดิวิ่งมา วิ่งมาดิวิ่งมาดิวิ่งมาดิเออมาดิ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 
แวบแวบ แวบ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 
มา เอ้
แวบ
ยยัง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 เอ้ย
แวบแวบ
ดีดีดีคุณเห็นไหมเอ้ย
ตกแบบไปแล้วแพ้แล้ว
อ่า อ่ายอมก็ยอมอะไรวะไม่ทำอะไรเลยอ่ะ อ่ะโอเคมามามาถึงรอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้ายก็จริงๆผมแพ้นะแต่ว่าเราท้ายคือแบบว่าเราจะให้เลือกตัวอะไรก็ได้นะครับผมนั้นที่แบบว่าเราจะเล่นนะผมตัวไหนเอาตัวนี้ได้กันเป็นไอรอนแมนนี่แหละดูดีมีราศีสุดละอ่ะโอเคโอเคมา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 ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออมามามาดูดีว่าระหว่างเราท้ายเนี่ยผมจะสามารถแก้มือได้ไหมนะนะมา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 เร็วๆพร้อมพร้อมนะถ้าพร้อมแล้วห้าสี่สามสองหนึ่งทุดเออยิงโอ้โหโอ้โหมาดิมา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 
มาต่อ มามา มาละ โอเค
มาดิมาดิผมระเบิดนะผมระเบิดนะมาดิเออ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 ยิงไม่โดนอีก แต่ยิงไม่โดนวะยิงโดนเออเออคุณโอ้โหคุณมาตีผมอ๋อคุณตีผมอ๋อคุณไม่คุณเป็นใครอ่ะโหแล้วบีมไอรอนแมนก็ยิงแทบจะไม่เข้าเลยนะอุ้ย
นี่ไง นี่ไง
อุ้ยอุ้ยเจ็บนะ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 
นี่ไง ไอรอนแมนไอรอนแมนยกค้อนทอไม่ได้นะรู้เปล่า
โอ้ยโอ้โหคุณพูดแบบนี้พูดอย่างนี้คุณพูดแบบนี้พูดแบบนี้นี่โดนไปโดนไปพูดแบบนี้นะพูดแบบนี้นะวันนี้มาดิมามามาเลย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 โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่เราคุยกันได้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 เออ
นี่ นี่ไง
เออ
นี่ไง
เออมาดิมาอู้เดี๋ยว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 เกินไปเกินไปนี่จุกจุกอะจุกจุกนี่จุกจุก
นี่ไง นี่ไง นี่ไง
จุก
นี่ไง
จุกเออจุกอือหือมาดิมาดิมาดิเออ
นี่
มาดิเออ
นี่ นี่นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออเออ มาดิเออเออ ตายเถอะตายเถอะตายเถอะแค่นั้น
เออ เออ เออ
เออเออ
เออ
เออนิดเดียว
เออ
นิดเดียวเออ
เออ
ไม่โดนนะพี่วันนี้เดี๋ยวจะตายเออยังยังยากยากอยู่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 อย่างนี้
เออ เออ เออ
เอ้ยอือหือยังได้อีกเหรอได้อีกเหรอเก่งจากไหนอะฮะ
เออ
มาดิมาดิมาเข้ามุมด้วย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 อ่ะ
อืม อืม
อ่ะเอาเข้าไปไม่ยอมแพ้ผมก็ไม่แพ้ผมไม่แพ้เว้ยผมไม่แพ้รอบนี้เออศักดิ์ศรีของไอรอนแมนนี่ นี่นี่มามาเออมาจุกนี่มามาดิมาดิมาดิแล้วค้อนหายไปไหน
อืม
คือคือขี้เกียจขี้เกียจใช้ค้อนละเดี๋ยวละมาเออมามานี่เออเออเข้ามาเข้ามาดิเข้ามาดิเข้ามา
เออ เออขวานหายไปไหนไม่รู้
เอออือหือไม่โดนนี่แม่งเอ้ยเอ้ย เออ
เฮ้ยแย่แล้วไม่
เอ้ยเอ้ ยเรียบร้อยดีอ่ะไปแต่หาของไง อ่ะโอเคก็แล้วก็เรียบร้อยกะอุ้ยผมเพิ่งเห็นว่าห้องข้างๆก็โดนเผาด้วยแม่คนแกะโดนเผาหมดแล้วแล้วก็เอาเป็นว่าก็มาอ่ะยอมมอบนะไปไปคุณยิงเลยนะ
อ่า
ยิงตรงกลางเลยนะก็ต้องโดนลงโทษตามระเบียบนะดูกันดีกว่านะว่าบทลงโทษของเราจะเป็นโอ้เอายิงไม่โดนอ่ะยิงไม่โดนนะสามดอกนะ
เรียบร้อยมา โดนโดน
สามดอก ไม่ยิงปุ่มดิปุ่มก็มีให้ยิงคุณยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะ
โดนโดนปุ่ม
ยิงอะไรอ่ะยิงอะไรอ่ะฮะยิงอะไรยิงอะไร
โดนแล้วนี่ไงโดนแล้ว
เอ้ยมันจะโดนบ้างไหมเนี่ยอ๋อเอามันเป็นปุ่มหินนี่มาอ๋อเป็นปุ่มหินปุ่มหิน
นี่ไง โดนเนี่ย เอ้ยปุ่มผิด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวงั้นไปกดให้ไปกดให้เออลืมไปนะเอาปุ่มผิดเอาปุ่มผิดอ่าอ่าโอเคไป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 นะไปดูดีกว่านะว่าบทลงโทษคืออะไรนะยืนรอละยืนรอ้
โอ
อ่ายืนรอมอบนะอุ้ยมันคืออะไรอ่ะอุ้ยมันคืออะไรอ่ะมันคือดิสเหรออ่า มันยิงไม่เข้า
อาจจะเป็นอาจจะอาจจะเป็นแอนแมนหรือเปล่า
ยิงไม่เข้า อ่า ไม่น่าเกี่ยว
ไม่ได้เกี่ยว
อ่าเอาคุณคุณทำอะไรผมมาทำอะไรผมยืนรออ่ะผมยืนรอคุณเอามานะคุณเอามาคุณเอามา อุ้ยเดี๋ยว
นี่ตีปะทะเลยนี่ไง
มันกัด เหยียบแล้วผมเหยียบแล้วเหยียบแล้วเอ
นี่ตี ตีตีปะทะ
ออ่ะ โอเคก็แล้วก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับกงล้อในวันนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับก็หวังว่าทุกคนชื่นชอบกันนะโหธนูมันใหญ่จริงมันใหญ่จริงสุดยอดเลยครับก็ตอนนี้ผมก็ตะกี้เสียคุณฟ้าขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าเกิดว่าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการต่อไปด้วยนะครับคลิปหน้าสวัสดีขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบาย